อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอเข้าถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกแม้ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง และครั้งที่สาม โพชฌังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถา วิริยัมปิติปัสสันติโพชฌังคาจะตถาปเร สมาตุเปกโพชฌังคาสันเตเตสัพพทัสสินา มุนินาสัมมทัคคาตา ภาวิตาพาหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายะ นิพพานายะจะโพธิยา เอเตนะสัจจวัชเชนะโสนติเตโหนตุสัมปทา เอกสมิงสมเยนาโถ โมคัลลานันจะกัสสปังคิละเนทุกิเตทิสวา โพชฌังเคสัตตะเทจะยิ เตจะตังอภินันทิตวาโรคามุจจิงสุตังคะเนเอเตนะสัจจวัชเชนะโสนติเตโหนตุสัมปทา เอกทาธัมมราชาปิเคสัญเยนาภิปิปิโต จุนทันเทเรนะจันเยวะปนาเปตวานะสาทรัง สัมโมทิตวาจะอาพาตาตัมมหาวุธาสิฐานโส เอเตนะสัจจวัชเชนะโสนทิเตโหนตุสัมปทาปะหินาเตจะอาพาธาตินันนัมปิมเหสินังมคะหะตะกิเลสาวะปัตตานุปัตติธัมมะตังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสนติเตโหนตุสัมปทา แผ่เมตตาให้กับตนเอง อะหังสุขิโตโหมิ อะหังนิทุกโขโหมิ อะหังอเวโรโหมิ อะหังอัพยาปัชโชโหมิ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษากายวาจาใจ ให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวงเถิด คำแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อนีฆาโหนตุ จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์กายทุกข์ใจเถิด สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงเป็นผู้มีสุขพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศล จากการเจริญภาวนานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ แล้วโปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ